สวัสดีค่ะ ช่องไปไหนมา by Nunny ช่องสำหรับการท่องเที่ยวแนวครอบครัว แนวการถ่ายภาพของทางช่องเป็นแนว Vlog YouTube เป็นมุมมองของบุคคลที่หนึ่ง ไม่ใช่แบบสารคดี ดังนั้นจึงมีการเคลื่อนที่ของกล้องในลักษณะเดินชมสถานที่ต่างๆ ไม่มีคำหยาบใดๆในวิดีโอ เด็กๆน้องๆหนูๆสามารถรับชมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ช่องไปไหนมา by Nunny ขอนำเพื่อนๆมาวัดกล้วย วัดแห่งพระธาตุและแหล่งกราบไหว้ครูบาที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศไทย ซึ่งมีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ก่อนการเล่าประวัติแนะนำเข้าวัดกราบสักการะพระต่างๆ ที่อยู่หน้าพระอุโบสถก่อนนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล จากนั้นเดี๋ยวเราไปชมส่วนต่างๆของวัดกันค่ะวัดกล้วยตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลกะมัง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาประมาณ พุทธศักราช สองพันสองร้อย ในยุคของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อยู่ติดกับแม่น้ำป่าสัก บริเวณนอกเกาะเมืองกรุงศรีอยุธยา วัดกล้วยเป็นวัดที่มีความสำคัญมากในทางประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยาเนื่องจากแต่เดิมนั้นเคยเป็นศูนย์กลางการค้าขายทางน้ำ เป็นที่จอดเรือสินค้าของชาวภาคเหนือ เคยเป็นสนามรบและที่ตั้งกองทหารของพระเจ้าตากสินมหาราช อุโบสถเก่าเป็นหินสมัยกรุงศรีอยุธยา ภายในวัดมีพระประธานสร้างด้วยทองเหลือง ภายในบรรจุด้วยวัตถุมงคลต่างๆไว้ภายในค่ะ ภายในพระอุโบสถมีการจัดแสดงพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุของครูบาอาจารย์หลายองค์เช่น พระธาตุพระอรหันต์สมัยพุทธกาล เกศาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อัฐิหลวงปู่เทศเทศรังสีเป็นต้น ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปสักการะและเข้าชมได้อย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะพระธาตุพระครูอินทวุฒิกร หรือตวน อินทปัญโย อดีตเจ้าอาวาส ซึ่งอัฐิของพระคุณท่านมีการแปรสภาพเป็นพระธาตุโดยมีลักษณะแตกต่างกันไป ทั้งรูปทรง รูปร่าง สีสันวรรณะ ทั้งทางที่เป็นพระธาตุที่บังเกิดมาจากสรีระกายของหลวงปู่ต่วนเพียงองค์เดียว นับว่าเป็นสิ่งน่าอัศจรรย์นัก ภายในพระอุโบสถมีพระท่านคอยรับของสังฆทาน หรือเลือกที่จะประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลในโบสถ์นี้ได้เลยค่ะ หลังจากกราบนมัสการพระประธานในโบสถ์และพระบรมสารีริกธาตุแล้ว เมื่อเดินออกมาประตูด้านข้างเราจะพบกับต้นโพธิ์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ซึ่งสามารถกราบไหว้เพื่อบูชาของงานของเงิน ตามที่ทางวัดแนะนำได้ค่ะ เมื่อเดินมาด้านข้างโบสถ์จะพบกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรในด้านการเรียนการศึกษา และพระเศรษฐีนวโกฏที่รายรอบทางด้านล่าง โดยพระเศรษฐีนวโกฏมีอีกชื่อหนึ่งว่า พระนวเศรษฐี พระที่เป็นที่รู้จักแพร่หลายในปัจจุบัน เพราะการสร้างโดยอาจารย์เทพสาริกบุตร อย่างน้อยตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งอ้างอิงตำราของวัดมณีชลขันธ์ จังหวัดลพบุรี เชื่อว่าเป็นที่มาของตำราพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ที่ได้มาจากล้านช้าง ปัจจุบันนิยมเรียกว่าพระเศรษฐีนวโกฏมีอายุคาถาเกินกว่าร้อยปีขึ้นไป มิใช่ตำราแต่งใหม่ค่ะ เชื่อว่าจะอำนวยลาภผลโภคทรัพย์ตามสมควร ปกปักรักษาให้บ้านเรือนร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง และป้องกันพยันตรายสิ่งไม่ดีไม่งามต่างๆค่ะ เมื่อเดินเข้ามาเกือบถึงริมน้ำ เราจะพบกับที่ประชุมเทวาชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งที่ตรงนี้เคยมีผู้รู้ท่านหนึ่งกล่าวไว้ว่า วัดกล้วยเป็นที่ชุมนุมของเทวาชั้นผู้ใหญ่ โดยในโบสถ์ของวัดกล้วย เคยเป็นที่ปฏิบัติธรรมของท่านท้าวเวสสุวรรณค่ะ จึงได้จัดทำรูปแทนองค์เพื่อให้ประชาชนที่ผ่านมาได้กราบสักการะบูชากันค่ะ ภายในยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้สักการะอีกมากมายค่ะ เช่น พระพุทธโสธรจำลอง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระราหู องค์เทพทันใจ องค์แม่ลักษมี และเจ้าแม่กวนอิมค่ะ เมื่ออ้อมไปทางด้านหลังก็จะพบกับศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองซึ่งอยู่ติดริมน้ำ โดยจะอยู่หลังป้ายวัดกล้วยที่หันหน้าไปหาแม่น้ำป่าสัก โดยจุดนี้เราสามารถมองเห็นสะพานข้ามแม่น้ำป่าสัก หรือสะพานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นสะพานที่เชื่อมทางเข้าสู่เกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก่อนจะเดินทางกลับอย่าลืมกลับขึ้นไปวิหารด้านหน้า เพื่อสักการะพระธาตุต่างๆที่วิหารด้านบริเวณที่จอดรถอีกครั้งนะคะ โดยภายในวิหารจะมีจุดให้สรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ รูปบูชาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รวมถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และพระธาตุของครูบาอาจารย์หลายองค์มากมายด้านในค่ะ รวมถึงยังมีรูปเหมือนเกจิอาจารย์ต่างๆให้เราได้กราบสักการะก่อนจะกลับเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ก่อนจากกันทางช่องขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ